When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow,
สวัสดีค่ะอาจารย์ที่อยู่ปลายทางนะคะแล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะทั้งนักเรียนในห้องส่งและนักเรียนที่อยู่ปลายทางนะคะ ในภาคเรียนนี้ นะคะก็เป็นภาคเรียนที่หนึ่งนะคะของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะเราก็มาพบกันในชั่วโมงแรกนะนี่ใน ในชั่วโมงแรกที่เราพบกันนะคะเราก็ต้องทำความรู้จักกันให้มากนะคะก็คือให้มารู้จักกันเกี่ยวกับเนื้อหาสาระ เรื่องของที่เราจะเรียนในระดับชั้นม สอง นะคะว่าเนื้อหาวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยที่เราจะเรียนเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะและนักเรียนควรจะปฏิบัติตนอย่างไรถึงจะเรียนได้ผลนะคะที่เป็นหน้าที่พอใจก็คือได้เกรดที่นักเรียนต้องการใช่ไหมนะเพราะนั้นนักเรียนก็ต้องคำนึงถึงว่าในการเรียนของนักเรียน นะที่เราเรียนมาแล้วความรู้เก่า นะคะความรู้เก่าความรู้เดิมตั้งแต่ระดับประถมป ห้า ป หก แล้วก็มาความรู้เดิมในระดับชั้นม หนึ่ง ซึ่งเราจะมาเชื่อมโยงเรียนในระดับชั้นม สอง นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องกลับไปทบทวน นะเนื้อหาความรู้ที่นักเรียนเรียนมาในระดับป ห้า ป หก แล้วก็ม หนึ่ง ซึ่งในวันนี้นักเรียนก็คงจะทราบว่านักเรียนจะต้องกลับไปทบทวนเรื่องอะไรบ้างนะคะเมื่อเราทราบแล้วว่าในระดับม สอง เนี่ยเราจะเรียนเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องอะไร นักเรียนก็ต้องกลับไปนะทบทวนความรู้เก่านะคะเราถึงจะเรียนได้ดี เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันนะในรหัสของนะคะวิชาที่เรากำลังเรียนอยู่ก็คือวิชาคณิตศาสตร์นะคะพร้อมยังคะ มาดูเลย มาดูอันแรกก็คือรหัสวิชา นะคะ รหัสวิชาใช้ว่าอะไรนะคะ อ่านะคะใช้รหัสว่าคสามสองหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะ นักเรียนก็คงจะทราบความหมายของรหัสวิชาแล้วใช่ไหมคะเรียนมาหลายชั่วโมงหลายวิชานะคะ ไหนลองบอกครูสิคะว่านะคะรหัสวิชาคสามสองหนึ่งศูนย์หนึ่งมีความหมายว่าอย่างไรบ้าง ตัวแรกก็คือ อ่าประกอบไปด้วยนะคะทั้งหมดหกตัวใช่ไหมคะรหัสทั้งหมดหกตัวเป็นตัวอักษรซะหนึ่งตัวเลขห้าตัว ตัวอักษรตัวแรกก็คือตัว คออ่าตัวคอหมายความว่าไงคะ อ่าเป็นสาระวิชาคณิตศาสตร์นะคะต่อไปเลขสาม อ่าเป็นช่วงชั้นนะคะก็มีช่วงชั้นที่หนึ่งช่วงชั้นที่สองเหล่านี้ช่วงชั้นที่สามช่วงชั้นที่สามหมายถึงอะไรคะ อ่าก็คือระดับชั้นม หนึ่งมสองและมสามนะคะ ต่อไป ตัวที่สามก็คือเลขสองนะคะเลขสองนี้หมายถึง อ่าก็คือรายวิชาที่เรียนในปีที่สองของช่วงชั้นเพราะเราสามนี่เป็นช่วงชั้นที่สามนะคะก็คือมหนึ่งมสองมสามเพราะเลขสองคือรายวิชาที่เรียนปีที่สองของช่วงชั้น ต่อไป นะคะก็เป็นตัวที่เท่าไหร่คะที่สี่คือเลขหนึ่งเลขหนึ่งคืออะไร รายวิชาพื้นฐานนะคะรายวิชาพื้นฐาน ที่นักเรียนเรียนนักเรียนจะมีรายวิชาพื้นฐานกับรายวิชาเพิ่มเติมนะคะถ้าเป็นเลขหนึ่งมันก็จะเป็นรายวิชาพื้นฐานก็คือนักเรียนทุกคนต้องเรียนแต่ถ้าเป็นรายวิชาเพิ่มเติมมันจะกลายเป็นเลขอะไรนะคะ เลขอะไรคะเลขสองถ้าตรงนี้เป็นเลขสองนะคะถ้าจากเลขหนึ่งเป็นเลขสอง มันก็จะคือวิชารายวิชาเพิ่มเติมรายวิชาเพิ่มเติมนักเรียนก็สามารถเลือกเรียนตามความถนัดนะคะความสามารถของนักเรียน ต่อไป รหัสสองตัวหลังก็คือตัวที่ห้ากับตัวที่หกนะคะตัวที่ห้ากับตัวที่หกนี่ก็คือรหัสของรายวิชานั้นนะคะเป็นรายวิชาที่หนึ่งในปีที่เรียนนะคะ บางกลุ่มสาระ นะเนื้อหาที่เรียนเนี่ยมีมากในภายในหนึ่ง ภายในหนึ่งปีที่เรียนก็คืออย่างเช่นกลุ่มสาระการงานนะคะก็จะมีหลายหลายหลายวิชานะแต่คณิตศาสตร์เนี่ยรายวิชาก็มีหนึ่งรายวิชาสองรายวิชาแค่นั้นนะคะในแต่ละปีนะ มันก็เลยเป็นวิชาที่หนึ่งในปีที่เรียนก็คือ ในปีที่เรียนในชั้นอะไรคะม สองนะคะรายวิชาที่หนึ่งคือศูนย์หนึ่ง อันนี้นักเรียนคงเข้าใจดีแล้วนะคะ ต่อไป เรามาดูว่าสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ที่เราจะเรียนเนี่ยมีอะไรบ้าง สาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์นะคะ สาระที่เป็นองค์ประกอบนะสาระที่เป็นองค์ความรู้นะคะสาระคณิตศาสตร์ สาระที่เป็นองค์ความรู้ ของกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ประกอบด้วยสาระหลักหกสาระ สาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์นะคะเป็นสาระที่เป็นองค์องค์ความรู้ของกลุ่มสาระเนี่ยประกอบด้วยสาระหกสาระเดี๋ยวเรามาดูว่าสาระหกสาระนะคะมีสาระเกี่ยวกับอะไรบ้าง มาดูสาระที่หนึ่ง สาระที่หนึ่ง จำนวนและการดำเนินการ สาระที่หนึ่งเป็นเกี่ยวกับเรื่องของจำนวน และการดำเนินการ เรามาดูสาระการเรียนรู้ ว่ามีเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะคะ สาระการเรียนรู้เกี่ยวกับจำนวนและการดำเนินการนะคะก็มีเรื่องอัตราส่วนและร้อยละ นะคะ สาระที่นักเรียนจะเรียนก็คือเรื่องอัตราส่วนและร้อยละ สาระที่เป็นเกี่ยวกับจำนวนและการดำเนินการนะคะสาระที่สองในเรื่องของสาระการเรียนรู้ก็คือความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับจำนวนจริง นะ ในเรื่องของจำนวนและการดำเนินการนะคะเรื่องที่สองก็คือความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับจำนวนจริง เราดูสาระหลักๆไปก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียดว่าแต่ละเรื่องเนี่ยเราจะเรียนอะไรบ้าง ต่อไป สาระที่สอง สาระที่สองก็คือเรื่องการวัด สาระที่สองการวัดนะคะสาระการวัด มาดูสาระการเรียนรู้สาระการเรียนรู้ก็เกี่ยวกับเรื่องของการวัดนั่นเอง มาดูสาระหลักที่สามนะคะสาระหลักที่สามคือสาระเกี่ยวกับเลขาคณิต สาระที่สามนะคะ เลขาคณิต พอพูดถึงเลขาคณิต นักเรียนนึกถึงอะไรคะ เออวงกลมดีมาก วงกลมและอะไรอีก สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม เออ ต่อไปมาดูนะคะสาระที่สามเลขาคณิตมาดูสาระการเรียนรู้สาระการเรียนรู้ก็มีความเท่ากันทุกประการนะคะความเท่ากันทุกประการ ทฤษฎีบท พีทาโกรัสนะคะหรือนักเรียนอาจจะได้ยินว่าบีทาโกรัสบีทาโกรัสก็เหมือนกันนะคะทฤษฎีบทพีทาโกรัส นี่เราเอาตามหนังสือเลยนะคะพีทาโกรัส ต่อไป ในเรื่องเลขาคณิตนะสาระการเรียนรู้อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเส้นขนาน อีกเรื่องหนึ่งนะคะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องอ่าเป็น เนื้อหาสาระ ที่เพิ่มเติมขึ้นมาในระดับม สอง นะคะแต่ก็ เรียนมา สามปีแล้วนะคะปีนี้ก็เป็นปีที่สี่แล้วเรื่องการแปลงทางเลขาคณิตนะคะ การแปลงทางเลขาคณิต อันนี้ก็เป็นสาระที่สามเกี่ยวกับเลขาคณิตนะคะ สาระการเรียนรู้ก็มีความเท่ากันทุกประการทฤษฎีบทพีทาโกรัสเส้นขนานการแปลงทางเลขาคณิต ต่อไปมาดูสาระที่สี่ สาระที่สี่ก็คือพีชคณิต มาดูสาระการเรียนรู้ก็คือการประยุกต์ของสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว การประยุกต์ของสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว ต่อไปเป็นสาระที่ห้า สาระที่ห้า การวิเคราะห์ข้อมูลและความน่าจะเป็น สาระที่ห้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการวิเคราะห์ข้อมูล และความน่าจะเป็น ในสาระที่ห้าสาระการเรียนรู้ที่จะเรียนก็คือในเรื่องของแผนภูมิรูปวงกลม แผนภูมินักเรียนเรียนมามากมายในระดับประถมส่วนใหญ่จะเป็นแผนภูมิ รูปภาพใช่ไหมคะแผนภูมิรูปภาพ แล้วก็ แผนภูมิอะไรคะแท่ง หรือที่เรียกว่ากราฟแท่งใช่ไหมคะ นักเรียนเรียนมานะคะ ต่อไป มาดูสาระสุดท้ายก็คือสาระที่หก สาระที่หกก็คือทักษะ และกระบวนการ สาระการเรียนรู้ก็นะคะเกี่ยวกับกิจกรรมเสริมสร้างทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ ผ่านสาระการเรียนรู้จำนวน และการดำเนินการ เกี่ยวกับการวัด เลขาคณิตพีชคณิต การวิเคราะห์ข้อมูลและความน่าจะเป็นนะคะ นี้เป็นทักษะเกี่ยวกับทักษะ นะคะสาระที่หกทักษะและขบวนการ นะ ทักษะก็คือการฝึกอะไรคะฝึกฝนมากๆนะคะ ทำให้เกิดทักษะที่ดี นะ ถ้าคิดคำนวณมากๆนักเรียนก็จะคิดได้คล่อง นักเรียนทราบถึงสาระหลักนะคะซึ่งเป็นองค์ความรู้ของนะคะคณิตศาสตร์แล้วเดี๋ยวเรามาดูเนื้อหารายวิชา นะคะ ที่เราจะเรียน นักเรียนก็ทราบแล้วว่าอย่างสาระที่หนึ่งนะคะเป็นสาระเกี่ยวกับอะไรนะเมื่อกี้นี้จำนวนและการดำเนินการใช่ไหมคะนักเรียนก็ทราบแล้วว่าสาระการเรียนรู้ที่จะเรียนก็มีเรื่องร้อยละเรื่องอัตราส่วนนะ เพราะนั้นเดี๋ยวเราก็มาดูว่าเนื้อหาเกี่ยวกับร้อยละและอัตราส่วนเนี่ย นะคะมีเกี่ยวกับเรื่องอะไรซึ่งนักเรียนต้องกลับไปทบทวนความรู้เดิม นะคะความรู้เดิมที่นักเรียนเรียนมาให้เชื่อมโยง กับความรู้ใหม่ที่นักเรียนจะเรียนต่อไปนะ นักเรียนต้องไปศึกษาทบทวนความรู้เก่าๆที่นักเรียนเรียนมานะคะ แล้วเราก็มาเชื่อมโยงกับความรู้ใหม่นักเรียนก็จะได้เข้าใจยิ่งขึ้นนะ